ฝนรินแสงแสะแสงแสะแล้วพี่น้องจ๋า ฝนรินแสงแสะแสงแสะแล้ว เห็ดก็ได้ ฝนก็ริน อึบ งามบ่นี่ อุ้ย สวยอยู่พี่น้องจ๋า นี่เด้ ได้อยู่ดอกเนาะ อ้าว ฝนริน ฝนเทลงมาละ เทลงมาละ เทลงมา หน้าตู้หง หน้าตู้หง และหน้าตู้หง โทรศัพท์ตู้เปียก ตู้เปียก ตู้เปียก <laughs> บ่ห่วงหยัง เจ้าของเปียกบ่เป็นหยังเด้ ห่วงโทรศัพท์เปียก <laughs> โอ๊ย อันนี้มีหนอน บ่เอาพี่น้อง บ่เอา มีหนอนไม่เอา เอาแต่มันมีหนอนถืกกินพี่น้องจ้า ปาดขาได้บัดนี้พี่น้องจ๋า ผึ้งขาลาย งามงาม ผึ้งขาลายพี่น้องจ๋า ใส่ละ เริ่มรินแฮงแล้วเด้อ ฝนก็ได้ มันเทลงมา เทลงมาแล้วเด้อพี่น้อง ป่าแห้งเด้พี่น้อง บ่แม่นป่าซุ่มเด้ ฝนตกใส่มื้อคืนนี่ก็ยังแห้งคือเก่า ก็ยังดีที่ว่าเห็ดออกเนาะพี่น้องเนาะ จุบบุบอยู่ เห็นบ่ ผึ้งขาลาย อึบ งามบ่พี่น้อง เห็ดจุบบุบอยู่เนาะ เห็ดผู้ลู เห็ดผู้ลูพี่น้อง <laughs> เห็ดผู้ลูอยู่ โอ้ย งามแท้ งัดออกมาเบิ่ง เอิบ เอิบ โอ้ย แข็ง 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 แข็งพี่น้อง แข็ง โอ้ย ต้องเอามีดปาด นี่ ข่อยอยู่ไส เอิบ นี่ นี่ข่อยอยู่นี่ นี่ โอ้ย คือวางสั่นพี่น้อง โอ้ย หนอนพี่น้อง บ่เอาอันน้อย อันนี้ได้ เอาได้อยู่เนาะนี่ เอาคือเสียงกบเถอะเนาะบัดนี้ สิหูน้อยอะ พี่น้อง กบฮ้องในโคก งามบ่ งามบ่พี่น้องจ้า โอ้ย แหม ข้างนอกสุกใสและข้างในเป็นโพรงเด้อ บ่เอาดอก เอา อยู่นี่ซะ <laughs> ดึงออกเว้า พี่น้องฟังเสียงกบ เสียงกบในป่า กบฮ้องในป่าพี่น้อง โอ้ ฝนตกกบฮ้อง ฝนกะริน เห็ดกะได้ ฟ้าจะฟ้าวฮ้องเด้อ ให้ข่อยฮอดบ้านก่อนเด้อ งัดออกมา อีตอใหม่พี่น้อง นี่ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ตอใหม่ ตอใหม่ เห็ดเผิ้งอันแดง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งโตนั่น มันมีหลายสีเลยพี่น้อง นั่น โตอันทากนะ แมงลิ้นหมา สีดำปื้อๆ มันมีหลายชนิดเนาะ ชนิดไหนก็เป็นตาย้านหมดเนาะ พวกเจ้าว่าบ่ บายได้แล้วเละโลด สีแดง สีน้ำตาล สีดำ มีทุกสี แม่จิหรีดขึ้นโทรศัพท์ข่อย พี่น้องเอาบ่ได้ดอกเนาะ ป๊าด ออกแต่เหิง เฒ่าแล้ว อ้วน ปื๊ด เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้จ้า บ่ได้ เฒ่าเอเล่ ฮอยพี่หานตัดขาอยู่สวนพุ้น ดอกนี้แล้วบ่เห็น อยู่ข้างๆ กันพี่น้อง แต่บ่สิเอาได้บ่ เอาบ่พี่น้อง เอาอยู่ดอกเนาะ เอาก็เอา <laughs> ดอกหนึ่งอยู่พุ้นพี่น้อง เตือนเฮินอยู่ ปะ พาหมู่เจ้าไปเบิ่ง ย่องเอา นี่ คิดว่าได้นะ คิดว่าได้ค่ะ โอ๊ย บ่ได้ดอกพี่น้อง บ่เอา ขม เอ๊บ หัวดำ หัวดำ งามบ่ ข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรง แม่นพี่น้อง ข้างนอกสุกใสและข้างในเป็นโพรง เดี๋ยวข่อยจะไปปาดเอา เอาคือเก่านั่นล่ะ เนาะ พี่น้อง ลี่อยู่นี่ ลี่อยู่นี่ เห็นปะ พี่น้องเก็บ หนึ่ง สอง
Pas trop de vert, ça va.
สอง
Tu veux celui-là aussi?
Regarde bien. สาม พี่น้อง
Ça va.
สาม มาเบิ่งสี่ ใหญ่ๆตัว
Où?
นะ สี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง สี่ ห้า
Oui. Bon, mais dis donc, on n'a pas de chance.
หก อันนี้ถือกินหักเห็นบ่นี่
Oui, t'as raison là.
สองหัวนี่หักพี่น้อง
Ils ont déjà été mangés.
เอาแต่ หัวมันก็ได้
Ils ont déjà été mangés.
โอ้อันนั้น
Ah oui, t'en as deux beaux là-bas.
เอ้ย ละเชลี
Attends, j'arrive, j'arrive.
นี่พี่น้อง
Pas intéressant ce coin, il y a des vers partout.
สอง คู่ งามบ่
Ça va.
งามเท่านั้นพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดตัวนี่แหม่ อันนี้ก็เห็ดตัวขาวๆแหม่ พี่น้อง นี่แซ่บเลยเต สวยสวยสวย ปล่อยอีกแล้ว อันนั้นคือสิเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง เห็นบ่หัวเดินๆนั่น หัวเดินๆถือกิน แข็งอยู่ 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 ได้อยู่ อย่าปัดแหว อย่าปัดแหวพอ
Pas de
Non, celui-là non. Ça je pense oui. ถือกินเนาะพี่น้อง เอาบ่ได้
Je vais voir. Ouais, regarde, tu vois les trous de ver déjà dessus.
ไว้เอาบ่ได้ สิอวยเมียบ้านแล้วก็พ้อคือเก่าพี่น้อง <laughs> พ้อคือเก่า ข่อยว่ามื้ออื่นนี่ วันจันทร์เนาะ มื้ออื่นนะ วันจันทร์ที่ 27 ข่อยว่ามื้ออื่นนี่ก็สิมีชิลีอ่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะมันออกครบพร้อมกันแหม ออกครบพร้อมกันเที่ยเดียวแหมพี่น้อง แล้วบัดนี้หมู่นี้ก็สิเฒ่าไปนำ มันบ่ทันได้เฒ่า มันถืกกินหนอนเจาะ หนอนเจาะมันก็สิเละตุ้มเป๊ะไปนำนะพี่น้อง ใส่เบิ่งเอาได้บ่นี่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ถืกกินคือสิได้แต่ดอกแหละพี่น้อง ได้อยู่ บ่มี อิสนอน ขาวงามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ลูกอันนี้น้อยๆ สิ เจินเฮินเจินเฮินพี่น้องจ๋าเจินเฮิน ได้บ่ เอาวะนี่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน เอาเนาะ เดี๋ยวผ่าก่อนพี่น้อง เพื่อความแน่ใจว่ามีหนอนไหม เออดีเอาพี่น้อง ผ่าเบิ่งซะก่อน <laughs> เอา <laughs> สวยงามเนาะพี่น้องแต่กินไม่ได้ <laughs> ช่วยชื่อๆนะ เลี้ยงคุยยี่อยู่ เห็นมันงามก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่ง สวยอันตรายแต่กินไม่ได้ ก็ไม่กิน เห็ดไตเบลีย เห็ดไตเบลียมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินเหมือนเดิมจะกิน โอ้ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะ เอาไปฝากเนาะเอาไปฝากพี่น้องเนาะ <laughs> เออบ่มีหนอนไข่อยู่ ไข่อยู่เอาได้เอาได้ สวย หอมห่วยห่วยเอาไปผัดเนาะพี่น้อง เฒ่าพี่น้อง เห็ดเฒ่าเด้บ่แม่นคนเฒ่า <laughs> เห็ดเฒ่าพี่น้อง เพิ่งว่าเบิ่งเห็ดเฒ่า ภารกิจ ของวันอาทิตย์พี่น้อง ได้เต็มตาเบิ่งเห็ดเฒ่า เอาบ่ได้หรอกพี่น้องเบิ่งสิปีนให้เบิ่ง เอ๊บ นานเฒ่าแล้ว อันนี้ก็เฒ่าแล้ว ปีนเบิ่งดู เฒ่าแล้วออกตะหึงบุ
Oh, ils sont tous trop vieux, trop mangés.
ด้วยอันนี้ก็เฒ่าพี่น้อง เอาบ่ได้
Par contre, celui-là, on a posé le panier à côté.
ลองพี่หัน
On aurait pu l'écraser.
เฒ่าบ่เอาได้บ่พ่อ
Ah, il est mangé par les vers.
แล้วบ่เอา เนี่ยพี่น้องได้พูดละกะตาสองกะตา <laughs> มานี่ เมียบ้านบ่พ่อ เอามา
On rentre.
ไว้ on rentre parce que สิ จะไปฝากหมู่พร้อมพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ
Mais tiens, un beau les rudes là.
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะ เด้อ
Oh, regarde.
เอ้าแม่นหยังเนาะบัดนี้
Mini, mini, mini.
เฮ็ดผึ่ง
Hop là!
โอ้ <laughs> บัดนี้ก็สิเมียบ้านบัดนี้พี่น้องจ๋าเมียบ้าน
<laughs>